สวัสดีครับ คลิปนี้ขออนุญาตรีวิวคนขับหน่อย นี่ ถอดเสื้อเลย ใส่ทองเส้นเท่านิ้วก้อยครับ คนขับแมคโครเนี่ยมันรายได้ขนาดไหนเนี่ยถึงมีตังค์ซื้อสร้อยทองเส้นใหญ่ขนาดนี้ ทำไมเราก็ขับเหมือนกันทำไมเราไม่มีอะไรเลย นี่ เท่ซะด้วย บอกร้อนมากขอถอดเสื้อแป๊บ คือ ผมว่าใส่ทองมันไม่คือเท่าไหร่หรอก ต้องใส่ เรียกอะไร พระคำนะครับ ในคออาจารย์นั่นเป็น รูกลมๆอ่ะ คือเลยถ้าแบบนั้นนะ <laughs> ถ้ามีแอร์นี่น่าจะทำงานกันทั้งวันครับ ไม่จอดหรอก ทำงานสบายแบบนี้ งานแบบนี้มันสบายยังไงมันไม่ได้คิดอะไรเยอะครับมันไม่ได้ใช้สมองอะไร ตักขึ้นอย่างเดียว ไม่เหมือนเราออกหน้างานนะครับเราออกหน้างานข้างนอกเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้เจออะไรบ้างนะ บางทีก็เจอ ชาวบ้านที่เขาไม่ชอบเราก็มีบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ไม่ชอบเราไม่ชอบ เขามีปัญหากับเทศบาลหรืออบตอะไรอย่างนี้เขาก็เห็นเราไปทำงานเขาก็หาเรื่องเรานะครับ แล้วบางทีไปติดต้นไม้ไปติดเสารั้วเสาอะไรเขาหาแต่เรื่องเสียตังค์นะครับ ออกหน้างานเลย แต่ถามว่าค่าแรงได้เยอะกว่าไหมมันก็ได้เยอะกว่าอยู่ในบริษัทเลยครับ ก็มีเบี้ยเลี้ยง แต่ว่าปัญหามันก็พันกว่าเรื่องแหละครับ บางทีทำงานไม่เข้ากันกับช่างก็กดดันนะครับทีนี้ เอาใจช่างอบต.ก็ผิดใจบริษัท บางทีก็ต้องเอาใจผู้รับเหมาอีก หลายเรื่องครับ อยู่นี่กินข้าวฟรีนะครับ ถ้าอยู่บริษัทเขามีอาหารเลี้ยงอาหารเที่ยงเลี้ยงทุกวันครับนะรับชมกันใกล้ๆครับระยะเผาขนกันไปเลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ